สนับสนุนโดย Scott Pure 3OS ประโยชน์เต็มเต็ม
ช่วงโดดเด่นเด้งดังนะคะโดดเด่นเด้งดังวันนี้นะคะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มนะคะที่ได้ชื่อเขาเป็นเจ้าพ่อโซเชียลที่มีดีกรีความหล่อเทียบได้กับติ๊กเจษฎาภรณ์กับผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเขาในบทพาทินหรือพี่ชาย
ครับ ครับผม พี่ไส้
จากซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์
อ๋อนึกว่าแบบเป็นคุณชายอะไรอย่างงี้จตุคามรามเทพเลย
พี่ชาย
อ๋อไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ พี่ชายบ้าจริง
ครับผม
อ่ะต้อนรับกันค่ะต้อนรับกันดีกว่านะคะ
ต้อนกันเข้ามานะครับ
ต้อนเข้ามาดีกว่าน้องกันณัฐวัฒน์ชัยนรงค์โสพลค่ะ
ครับผม โสพลครับ
สวัสดีค่ะ
กระเทิบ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 
กระเถิบกระเถิบเข้ามาสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องก็ดูรังเกียจเรายังไงไม่รู้นะ
น้องพาทินนะครับน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
กันครับ
น้องกันนะครับ ครับผม
เฮ้ยน้องคนหน้าตาดีมากเลยเนาะ
น้องกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
โอ้โหเด็กมากเลยนะ
16 หน้าตาดีขนาดนี้นี่ พี่อุ๋ยแกผ่านช่วง16มาแกหน้าตาเป็นไงวะ
โอ้โหตอน16นี่นะ
เป็นไง
สาวๆนี่นะ
มาหาเต็มเลย
ไม่ได้มองกูเลย
เฮ้ยมีคนเคยทักไหมว่าเหมือนโทนี่รากแก่น
มีครับเยอะ
หน้าเหมือนมาก น่ารักมากให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าผลงานอะไรยังไงเผื่อแบบว่าคนทางบ้านไม่รู้จักแต่ว่าพวก
เออ
ครับ
พี่รู้จักแน่นอน
ครับ ก็มีผลงานที่ผ่านมามีโฆษณา KFC ไป2ตัวครับแล้วก็มี MV เพลงพี่ชายที่แสนดีแล้วก็มีเพลงที่สุดในสามโลกครับถ่ายกับพี่โบวี่ครับ
อ๋อที่สุดในสามโลก
ครับ
ถ่ายกับพี่โบวี่
ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอะไรอะไรล่ะดรฟูดรฟู
ใช่ครับใช่
ดรฟู แล้วแล้วก็ถ่ายแบบนู่นนี่ไปเรื่อยเรื่อยเปื่อย
แล้วก็ แล้วก็มีพวกแล้วก็เพิ่งมีซีรีส์ครับ
มีซีรีส์ด้วยก็คือรักนี้
ใช่ ใช่ครับ
เล่นเป็น
เป็นพาทินเป็นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ตอน
ตอนเด็กเหรอคะอุ้ยตายละหน้าตาดีมากเลยคุณน้องขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยยังไงทำไมอยู่ดีๆได้เลือกมาเล่นบทนี้
ครับ ก็ตอนแรกเราไป cast นะครับเสร็จแล้วก็ คนก็เยอะมากแล้วคราวนี้ ก็ไป cast บทพี่ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นพี่ติ๊กครับพี่แล้วคราวนี้ก็แบบ
ครับผม
แต่รู้ว่าเป็นแบบเป็นบทของไอ้ที่ ของเวอร์ชั่นเกาหลีครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็น
เคยดูเวอร์ชันเกาหลีไหมคะ
เคยดูแวบๆครับแต่ว่าไม่เคยดูแบบ ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ครับผมคราวนี้ก็รู้ว่าเป็นพี่ติ๊กเราก็เจอพี่ติ๊กวันแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นไอดอลเหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ครับก็เคย
เขาให้บทอะไรมาครั้งแรกเวลาไป cast งานมันต้องแบบว่ามีบทมายื่นมาให้ใช่ไหม
เออเราเรียนการแสดงมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยเหรอครับ
โอ
เพิ่ง้เข้ามาเหมือนกันครับ ใช่
แล้วเขาต้องยื่นมาให้เลยว่าโอเคไหนลองเล่นบทนี้
คราวนี้ ก็เขามีให้เลือกว่าจะเอาบทไหนครับ
แล้ววันนั้นเราเล่นอะไรคะ
เล่นบทพระเอกครับ
บทพระเอก
ผมอยากเป็นพี่ติ๊กครับ เชื่อพี่ติ๊กออกแล้วผมเล่นแทนได้ไหมครับอย่างเงี้ยอ๋อใช่
<laughs> ไม่ใช่เขาเล่นเป็นรุ่น
ครับ
เป็นตอนเด็ก
อ๋อมันตอนเด็กเป็นตอนเด็ก
ตอนแสดงนี่ยากไหมคะ
มันไม่ถึงกับยากครับพี่เพราะว่ามันแต่ว่ามันตรงกับ character เราเช่นแบบเราเป็นเด็กวัยรุ่นที่ แบบว่าก็แนวแบบว่าซ่าๆหน่อยแต่ว่าในบทนั้นคือเขาต้องเป็นเด็กที่เรียบร้อยและสอบได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม ซึ่งเราไม่เคย
แล้วมันตรงยังไงครับ
เรา
ได้ผ่านพ้นจุดนั้น
แล้วมันตรงยังไงครับ
ใช่ไหมคะแม่น้องไม่เคยได้ผ่านพ้นจุดนั้นใช่ไหมคะ
แล้วก็แบบเขาก็จะแต่งตัวแบบว่าเฉยๆหน่อยครับตัดผมสั้นแต่เราก็จะแบบแนวเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็จะ
ครับ อ๋อ ดู
ใช่
เราก็เหมือนต้องเปลี่ยนตัวเองหน่อยนึงอ่ะ
ใช่ครับ แบบ
อืม
ที่จะแสดง
พูดจาเรียบร้อยเราเป็นคนพูดจาแบบแนวกระด้างกระด้างไงครับแต่ว่าเขาให้
เออพี่พอพี่ได้ดูเหมือนกัน
น้องพูดจาคำว่ากระด้างน้องพูดได้น่ารักมากเลยเราเป็นคนพูดจาแบบว่ากระด้างกระด้างอะครับ
กระด้าง เฮ้ยดูดิดูซันนี่พูดคำเดียวกันยังดูหยาบเลยอ่ะ
พี่พูดอุ๋ย ไอ้ใครให้ฉันมาจัดกับมันวะเนี่ย โอ๊ย
เออพูดประโยคเดียวกันต่างกันมากเลยเออจริงจริงจริง
โอ๊ยแล้วเล่นซีรีส์เรื่องนี้อยากรู้ว่าและฉากไหนที่เราประทับใจมากที่สุดคะ
ครับ
อ๋อเป็นฉากที่อ๋อไม่ใช่ไม่ครับ
แหม อีพี่ติ๊ก
อ๋อครับเออ
ฉากที่เราต้องไปถ่ายที่โรงเรียนที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มีแบบพวกน้องๆอะไรอย่างนี้มาขอถ่ายรูปแบบให้เซ็นลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็แต่ก็ถือว่าชอบทุกฉากเหมือนกันนะครับ
อ่า ครับผม
ผมดูครั้งแรกนี่ผมแบบร้องไห้นะครับ
หนังเรื่องซีรีส์เรื่องนี้เหรอคะ
ที่น้องเขาเล่นนะครับจริงๆครับ
จริงครับพี่
จริงเหรอเฮ้ยนี่คุณจริงจังปะคุณถอดแว่นออกมาคุยกันเลยดีกว่า
จริงครับ เฮ้ย
คุณอย่าปิดบังสายตาว่าทำยังไง
เฮ้ยจริงๆผมอินมากเรื่องแบบพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออสงสารน้องผู้หญิงมาก
อยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเรื่องรักนี้ไม่เคยดูไง
เฮ้ยอะไรไปอยู่ไหนมา
ทำไม จะบ้า
ทำไมไม่เคยดู
เรื่องล่าสุดฉันดู Jurassic Park
เฮ้ยนี่เกิดอายุเท่าไหร่ผมต้องเรียกพี่ปะเนี่ย
ไม่เคยดู Jurassic Park หรอ
ต้องเรียกพี่ซันนี้ผมเกิดไม่ทัน
ฉันดู
Jurassic Park
โอ้ยไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอาโอ้ยอยากรู้ว่าแบบมีฉากไหนพอเล่นกับพี่ได้ไหมพอดีพี่ก็เป็นแบบว่านักแสดงคนหนึ่ง
อ๋อฉากนั้นไงฉาก
ที่ได้รับรางวัลแม่ขลาลอดแก้วนะคะคุณค่ะ เอาเรา
ล็อกแก้วหน้าม้าด้วยเราล็อกแก้วหน้าม้าด้วย
ขับ
น้องตกใจ
น้องตกใจว่ะ
ทรงนี้เนี่ยพี่ได้จริงเหรอครับเอ๊ะเขามีจับฉลากเหรอครับปีนั้น
มีฉากไหนไหมที่พี่พอเล่นได้
ฉากที่พี่กระทืบ
มีฉาก
อุ๋ยไม่ต้องขึ้นมาอุ๋ยไม่ต้องขึ้นมา
น้องไง ฉากที่พี่กระทืบน้องไงฉากนั้นนะผมจำได้ ที่พี่น้องทะเลาะกันแล้วมีพี่กระทืบ
แก ซีรีส์เกาหลีมันมีแบบนี้เหรอ
อ๋อไม่มี
ยังไงอ่ะมีฉากไหนคะ
มีฉากเป็นน้องสาวกันพี่
พี่เป็นน้องสาวพี่ถนัดอยู่แล้วเรื่องเล่นอายุน้อยๆเนี่ย
ครับ
โอ้โหเห
แล้วพี่
เออ
รอ
ต้องพูดว่าอะไร
แล้วก็แบบว่าพี่ก็จะพูดว่าแบบ แบบว่ายังไงอะ
มีอะไรให้น้องกินบ้างไหมคะ
พี่พี่พี่จะไปจริงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
พี่ อ๋อเป็นช่วงที่พระเอกจะย้ายบ้าน
แบบว่า ใช่จะย้ายไปต่างประเทศแล้วครับ
ย้ายไปต่างประเทศเคยไปไหมต่างประเทศอ่ะ
เคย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 เวลาวีซ่าหมดอายุครบ3
ไม่เคยสินะเออ
เดือนต้องไปต่ออะไรเงี้ยก็ออกไปตรงปอยเปตแล้วกลับเข้ามา <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไปบ่อย
ชอบชอบชอบอ่ะชอบ
<laughs> เดี๋ยวน้องของเขมรนะพูดจาอย่างเงี้ย
อ่ะมา มาลองเล่นกันดูดีกว่า
ครับ
เล่นยืนเลยนั่งพี่
พี่ อ่ะแล้วแต่น้องเลยเอา
อ่ะพี่
ให้
ยืนดีกว่า
เออเห็นไหม
อ่าโอเค
ครับ
เพราะพี่ต้องมีอะไรต้องแตะตัวน้องไหม
อย่าเลยสงสารน้องเขาแหม
ก็
อย่าพึ่งสิให้น้องคิด
นี่เป็นสิ่งที่ต้องการเลยใช่ไหมครับ
พี่ต้องแตะตัวน้องไหม
เอาบอกบทพี่เขาหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวรอจนสุดท้ายแล้วค่อยกอด
ไอ้โอ้ยมีกอดว่ะ
โอ้ย
โอเคแล้วโอเคแล้ววันนี้คงไม่เอาตังค์เลยไม่เอาตังค์
เทปนี้ซัน เทปนี้ซันนี่เอาค่าตัวแล้วครับนะครับ
เออ อ่ะพี่โอเค ใครเริ่มก่อน
พี่เริ่มก่อน
พี่เริ่มก่อนพี่อ๋อโอเค
โอเค
พี่จะไปแล้วจริงๆเหรอคะ โอ้ยอารมณ์กูไม่มีเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง พี่จะไปแล้วจริงๆเหรอคะ
จะไปแล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆนะเพราะเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะ ก็ดูแลแม่ดีๆดูแลพ่อดีๆก็ ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันอีก
โอ้ เออทำไมน้องไม่เศร้าเลยอ่ะน้องพอแล้วครับปล่อยได้แล้วครับ ไม่ใช่น้องไม่ปล่อยคุณเนี่ยปล่อยได้แล้วครับ หมายถึงตัวที่เล่นเป็นน้องเนี่ย
โอ้ย น้องเล่นดีเมื่อกี้น้องน้ำตาซึมเลยนะ
เออ
น้องน้ำตาซึมว่าทำไมต้องเล่นกับอีนี่วะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ <laughs> น้องน้ำตาซึมตรงนั้นแหละครับ
เอ้ยเล่นดีเล่นดีเฮ้ยไม่เคยเรียนจริงๆเหรอคะไม่เคยเรียนการ
แม่
ไม่ยังไม่เคยเลยครับ
แสดงเลยเหรอ แต่ก็ต้องไปโดนด่าหน้างานไหมมี
โอ้
ก็
โดนด่าหน้างานบ้างไหม
ยังไม่มีครับ
เล่นดีมาก
มีแต่เขาให้แบบว่าผมสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้แบบผู้กำกับก็จะแบบว่าให้สมาธิเยอะๆหน่อยแบบอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อ
แต่ฉากที่น้องเขาเล่นที่น้องเขาเล่นเมื่อสักครู่นี้นี่เหมือนในซีรีส์เลยนะครับ
ฝากสอนคนนู้นด้วยนะคะสมาธิไม่ค่อยมี จริงป่ะ
จริงเหมือนเปียบเลยอ่ะ อืม
คุณดูจริงป่ะวะ
ให้ดูจริงๆ
แบบหน้าตาจริงพี่อุ๋ยหน้าตาแกแม่งไม่น่าเชื่อไม่น่าคุยด้วยเลยอ่ะจริง
ให้ผมดูจร
ฉันแอบิคิดตั้งแต่แรกว่าเออเฮ้ยเอามาเป็นผู้ช่วย
งๆ
The Voice Kids Thailand แล้วก็ มันจะช่วยอะไรได้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงรายการเนี้ยมันช่วยอะไรไม่ได้จริงเว้ยจริง
เฮ้ยดูจริงๆเชื่อดิ
จริงเหรอจริงเหรอ
อนันดา
แล้วเหมือนเป๊ะเลยป่ะ
เป็นคนทำใช่ป่ะ
เหมือนเป๊ะเลยป่ะเหมือนงี้เป๊ะเลยเหรอมา
เห็นป่ะ
ก็
กอดนางเอกมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เหรอ
กอดน้องแบบเราต้องแบบ ตบหัวแบบไม่ใช่ตบรูปหลังรูปหัวน้อง
รูปหลัง
มือซ้ายลูบมือขวาหยิกงี้ เดี๋ยวน้อง
รูปหลังเนาะ
ลูบ
เอออุ้ยก็แปลว่าตอนนี้ต้องป๊อปมากดังมากในหมู่สาวๆมีผลไหมคะมีผลยังไงการเรียนอะเป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างนั้น
ก็ตอนแรกพอเราต้องไปถ่ายอยู่ที่นั่นประมาณ3-4 เดือนครับพี่แล้วคราวนี้เราไม่มีเวลาไปเรียนแต่เราก็ขอครูแล้วแหละแต่ว่าครูก็เหมือนแบบว่า
ค่ะ
คือเราไม่ได้ไปเลยครับไปอยู่ที่นั่นเลยคราวนี้เราก็ต้องทำงานส่งครูแบบกลับมาเราก็ต้องมาปั่นงาน
อ่าฮะ ก็
ส่งครู
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็ทำให้มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัตินะบังคับให้ตัวเอง
อืม
ใช่ผมว่าเข้ามาในจุดนี้ได้มันก็คงแบบทำให้ผมเป็นแบบว่าไม่ใช่วัยรุ่นปกติก็เหมือนความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยครับพี่
แบบว่า อือฮึ
เราเรียนชั้นอะไรอยู่แล้วครับตอนนี้
อยู่ม.4 ครับ
มสี่โอ้โหเด็กมากเรียนที่ไหนครับ
ครับ เรียนที่เซนต์หลุยส์ครับ
อืม
โรงเรียนเซนต์หลุยส์ครับ
เซนหลุย
โหมสี่ยังเด็กมาก
เซนหลุย เซนหลุยศึกษาเหรอ
ครับ
มีผู้ชายแล้วเหรอ
มีเพิ่งมารวมครับพี่
โอ้ย
My God ทำไมเราไม่ทันวะเฮ้ย
<laughs> เรียนเส้นหลุยเหรอครับ
เรียนเซนโย
อ๋อเรียนเส้นโย
ไม่แต่ว่าหนูว่าจบเซนหลุยมาตอนอนุบาลแล้วมันเป็นหญิงล้วนหมดเลยไงอ๋อ
อืม
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้เขา
เพิ่งมารวมปีนี้เองครับ
อ๋อเหรอคะเหรอคะดีจังเลยอ่ะพอรวมปุ๊บเราได้ผลิตผลที่ดีเลยนะ
อืม รวมจากที่ไหนมาครับ รวมจากที่ไหนมาครับ
รวมจากเซนต์ไมเคิลครับเซนต์ไมเคิลเป็น
อ๋อ
You know Saint Michael?
โรงเรียน
ไม่รู้ครับ
No, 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 no. Yeah.
ไม่รู้จริงๆครับ
ที่ไหน
รู้จักเซนต์จอห์นเลยจอห์นสันอาจารย์จอห์นสันอะไรเงี้ยครับ
ยอดไป
เซนต์จอห์นสันเซนต์จอห์นสันอ๋อไม่ใช่
เออ เราเลิกคุยกันแป๊บหนึ่งละกัน
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยรำคาญอ่ะพูดจริง
อะไรเล่า ทำไมเรา
ปกติรำคาญตัวเองมากพอแล้วไม่รำคาญเธอด้วยอ่ะ
ก็เป็นซันนี่เวอร์ชันผู้ชายไง
เออก็ได้
จะได้ให้ซันนี่เข้าใจตัวเองมากขึ้นไงเวลาคนอยู่ใกล้ๆเป็นไง
เออเออเฮ้ยต้องถามน้องนิดนึงเขาต้องมีช่วงที่แบบว่าคือมันเป็นช่วงป๊อปเหมือนอย่างที่น้องบอกว่าตอนที่น้องไปถ่ายละครเนี่ยมีคนวิ่งเข้ามาขอลายเซ็น
อืม
ใช่ครับ
นู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารู้สึกไงแบบว่าอยู่ดีๆจากที่เป็นคนที่แบบคนไม่รู้จักอะแล้ววันหนึ่งเปลี่ยนเลยอะแบบหน้ามือเป็นหลังมือวางตัวยังไง
ก็วางตัวจากที่เราจะทำอะไรแบบผงผางไม่ได้แบบว่าเราก็ต้องมี
ใจร้อนไหมเป็นคนใจร้อนไหม
ใจร้อนครับ ใจร้อนมากแล้วคราวนี้ก็แบบเราก็ต้องใจเย็นทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังว่า
ดูหน้ารู้แล้ว อืม
อืม
สมมุติเราทำลงไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแต่พอเรามีแฟนคลับอะไรอย่างนี้มันก็ดีอย่างครับแบบเวลาเรา
ค่ะ
ไม่ต้องขับเอง
ไม่ต้องขับเอง
ขอโทษครับแหมนิดหน่อยก็เอานะครับขอโทษ
เฮ้ยอ่ะไอ้อยู่กันสองคนเลยกลับบ้านแล้วเฮ้ย
ปล่อยผ่าน เฮ้ยใจเย็นดิแม่แค่นี้เองโถ่
เออเออเออ
แล้วก็แบบผมพอ
เฮ้ยกระโปรง
เอ้ยอยู่นี่ไง
ระวัง
อ่า
ครับ
ครับต่อนะครับพี่
ครับผมโทษครับขอโทษครับ
โอเคต่อ
ขอโทษครับ
เฮ้ยเราไปขัดน้องเขาเยอะเกินไปขอโทษ
โทษครับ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 แหมมีมารยาทเลยครับพิธีกร
เสร็จ
เออ
<laughs> พอเหมือนว่าเวลาเรามีแฟนคลับอย่างนี้เวลาเราโพสต์อะไรลงไปในเฟซหรือแฟนเพจใน IG ใน Socialcam เราอัดอะไรลงไปแล้วเรามีกระแสตอบรับที่แบบว่ามีคนยังอยู่ข้างๆเราอ่ะพี่แบบว่าเราเบื่อเบื่อเราไม่มีอะไรทำเราโพสต์ไปว่าเบื่อเงี้ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบ <laughs> คนมาไลค์เป็นพันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ เยอะมากให้กำลังใจ
อืม
อุ้ยมีมั้งปะล่ะ
เหรอฮะคืออะไรเหรอ
คนมาไลค์มามีไหมมีแต่คน dislike กันเป็นพันอ่ะ
เปล่า เพจยังไม่มีเลย
<laughs>
อย่างว่าแต่คนมากดไลค์เพจยังไม่มีเลย
โอ้ยนี่รุ่นเก่ามากแปลว่า
ครับ
notification นี่ขึ้นทั้งวันดึงดิ้งดิ้งดิ้งตลอด
โอ้โหพี่โทรศัพท์ผมแบตหมดเร็วมากไลน์มันขึ้นมาประมาณ3-4 พันอะ จนผมต้องตั้ง private ไว้อะพี่ไม่ให้คนมัน add มาเจออะ
โอ้โห
3-4 พันหมายความว่าคนทักเข้ามาตลอดเงี้ยเหรอ
ใช่ครับครับ
โอ้โห
แล้วหนูแล้วตอบปะ
ไม่ได้ตอบตอบไม่ไหว
ทำไมยิงทำไมไม่ตอบอ่ะ3-4 พันเอง
อุ้ยลองดูไหมล่ะ
<laughs>
แกเหนื่อยเป็นนะเว้ย
เฮ้ยพี่ก็ตอบตลอดนะ
รอแกกี่คนสาม
คนสองคนสามคนอะไรเงี้ยแล้วผิดอันมาด้วยทักผิดคนอะไรเงี้ย
เออเออเว้ยเออแต่ว่าเขาก็ดังนะในหมู่แบบสาวๆเด็กๆนู่นนี่เคยทำอะไรแบบแปลกๆลง
อืม
social network ไหมคะ
มีแบบเป็น
แซ่บที่สุดอะ
แซ่บที่สุดอะครับ ก็มีเป็น lip sync ของพี่ตุ๊กกี้กับมีทาครีม ตอนนั้นไปถ่ายละครพอดีแล้วคราวนี้ก็นุ่งผ้าเช็ดตัวแต่ใส่บ็อกเซอร์อะพี่นุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็ทาครีมว่ามีคนชอบถามว่าใช้
เออ วันนี้เราจะมีการสาธิต
ไม่มี
ภาพอ๋อไม่มี
<laughs> ไม่มี
โอ้ แม่นี่ล่อให้เด็กถอดเสื้ออีกแล้ว นิสัยเดิมอีกแล้วซานีนี่ชอบล่อให้เด็กผู้ชายถอดเสื้อนะครับ
โอ้ยอุ้ยน้อยกว่ากันที่ไหนล่ะ
แล้วก็เหมือนแบบเราก็มีคนอยากรู้ว่าเราใช้ครีมอะไรเราก็ แบบว่ารีวิวไปให้เขาว่าเราใช้ครีมอะไรแต่แบบไม่ต้องซื้อตามเราก็ได้จะ
อ่าฮะ
ให้เราดูว่าเราทาครีมยังไงอะไรเงี้ย
หยิบครีมตัดลวดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ไหมครับอ๋อไม่อะติดโป๊ะอะครับอ๋อครับผมแหมนิดหน่อยก็เอาอีกแล้วครับโทษครับ
ไม่ใช่ครับพี่ <laughs> ครีมทาหน้า
เออ
<laughs> เสร็จก็เราก็ทาเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆพี่ผ้ามันหลุดอะ หลุดเสร็จแต่ว่าเราใส่บ็อกเซอร์ไว้ไง
เดี๋ยว คลิปนี้อยู่ไหม
ยังอยู่
ซานี้ใจเย็น
เปิดมาเลยกำลังคึกเลย
แหมโหยมาเลยนะ
แล้วยังไงแล้วผ้าหลุดปุ๊บ
ผ้าหลุดปุ๊บมันก็มี
ก็เราก็ยังถ่ายต่อด้วยความที่เราเป็นดารา
เราก็ยังถ่ายต่อแต่เราก็แบบโอ้ยตกใจแต่ดีนะยังใส่บ็อกเซอร์อยู่แล้วก็ยังอัดต่อเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยก็อัดแค่นี้นะครับสวัสดีครับแล้วคนก็มาแบบโอ้โหมาจิ้นจิ้นฟินฟินอะไรใส่ผมก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อ่า อ๋อฟินเขามาเออฟิน
<laughs>
น้ำเสียงกับน้ำเสียงผู้หญิง
มี อย่างนี้เอาบ้างดีกว่าถอดผ้าแลกไลท์เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างเดี๋ยวทำบ้างเราไม่ใส่บ็อกเซอร์ข้างในด้วย
บางที น้องไม่ได้ตั้งใจไง
อ๋อนี่ตั้งใจเลย
แต่เราจะตั้งใจเกินไปเออ
ตั้งใจเลย เดินมาหลุดตั้งแต่แรกเลยไม่ทันล้างหน้าเดินมาโอ๊ยหลุด
เออ
ขอโทษครับเมื่อกี้ที่สองเดินอีกโอ๊ยก็หลุดอีกแล้วขอโทษทีครับผมก็ปวดปม
ไอ้ นี่หลุดบ่อยเปล่ากาวพันแม่งรอบตัวเลย
ผมก็ปวดปมไม่ค่อยเป็นครับขอโทษที
รำคาญมาก เฮ้ยเห็นหน้าตาเขาหลอกอะไรเขาร้องเพลงเพราะนะคุณ เคยฟังไหม
หรอครับ
คุณเคยฟังไหม
ไม่เชื่อครับ
ฉันฟังเมื่อกี้ที่เขา sound check แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้
จริงเหรออ๋อเดี๋ยว ช่วงหน้ามาพิสูจน์กันดีกว่า
น้องกันเขาร้องให้ฟังวันนี้เตรียมมาใช่ไหมคะ
ได้ครับ เตรียมมาครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
แล้วมาพูดคุยกันด้วยครับว่าอันไหนมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะครับโลกโซเชียลมีประโยชน์หรือมีโทษมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีสายด้วยมีสายตำรวจนะครับเดี๋ยวผมไปก่อนครับ
ใช่ มี โฟนอินนะคะมาพูดคุยกันแล้วกันโทรกันเข้ามานะคะที่ 026624139 ค่ะ
เย่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังน้องกันร้องเพลงตอนนี้ไปทำอะไรก็ไปทำก่อน
ครับผม
ได้ครับ
<laughs> หนึ่งเพลง
พี่ไล่ใครอะพี่ไล่ใคร
ไม่ใช่หมายถึงผู้ชม
หนูน่าจะรู้นะคะว่าพี่ไล่ใคร
โอ้โห พระเจ้าพระคุณสวยที่สุดในโลก
<laughs> เอาไปฟังหนึ่งเพลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะไป
เทพธิดา ดิปเปอร์ดิปเปอร์วันโอ
สนับสนุนโดย Scott Pure 3OS ประโยชน์เต็มเต็ม